เฟรนช์ฟรายที่ขายอยู่ทั่วโลก 100% เต็มเนี่ยทำจากมันฝรั่ง Zenfry เนี่ยเราเป็นเฟรนช์ฟรายที่ผลิตจากเมล็ดถั่วเขียว 100% แล้วก็ไม่ผสมแป้งนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายที่สามารถทานได้คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ SME The Master Talk ค่ะ วันนี้นะคะเชื่อว่าต้องถูกใจสายเคี้ยวแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะประเภทขนมหนุบหนับนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวเจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณทัศศินอินทานนท์นะคะหรือคุณโอ๊บนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ Zenfry เฟรนช์ฟรายถั่วเขียวสวัสดีค่ะคุณโอ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเบลครับสวัสดีครับ
คุณอ๊บขาอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าไม่ทราบว่ามีแรงจูงใจอะไรคะถึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เฟรนช์ฟรายถั่วเขียวตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆผมเป็นเด็กฟู้ดนะครับเป็นเด็กสายวิทย์ครับแล้วก็เรียนเทคโนโลยีการเกษตรมาตอนปริญญาตรีครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราเองเนี่ยเหมือนว่าตอนเรียนเราก็มี passion นะครับเหมือนว่าเด็กเนาะเราก็อยากจะแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับให้สามารถแข่งขันได้เราก็เลย คิดว่าเราเริ่มต้นจากที่เราชอบก่อนก็ตั้งคำถามครับด้วยเด็กวิทย์ว่าเอ้ยเราชอบกินเฟรนช์ฟรายครับเฮ้ยเราอยากทำเฟรนช์ฟรายแต่ไม่อยากทำจากมันทำไมมันต้องทำด้วยมันฝรั่ง
อืม
ทำไมต
มัน้ต้องมันฝรั่งอย่างเดียว
องทำตามนั้นทำไมเราไม่รู้สึกอยากจะเปลี่ยนมาใช่ก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วมัน
อืม อืม
ถ้ามันไม่ใช่มันฝรั่งมันเป็นอะไรได้ไหมที่ถ้าเกิดว่า มันกวนออกมาแล้วสีมันเหมือนนะครับเพราะเราอยากจะตั้งชื่อมันว่าเฟรนช์ฟรายแต่ว่าทำจาก วัตถุดิบของคนไทยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถั่วเขียวอะครับไม่รู้ว่าคุณเบลรู้หรือเปล่านะมันเลาะเปลือกออกมามันเป็นสีเหลืองนะ
ค่ะใช่
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าถั่วทองนะฮะ
ๆๆทราบค่ะ อาค่ะ
ใช่ก็คือพอเราเลาะเปลือกออกมามันเป็นสีเหลืองทองคล้ายๆกับมันฝรั่งอันนี้แหละครับก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อยากจะลองพัฒนาต่อเนื่องดูครับเราก็เลยคิดว่าเราปักหมุดแล้วเราจะทำเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวสัญชาติไทย เจ้าแรกของโลกให้ได้ให้เกิดขึ้นให้ได้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นภาพรวมครับผม
Zenfry เนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างจากเฟรนช์ฟรายทั่วไปยังไงบ้างคะคุณโอ๊ค
คือจริงๆจุดที่ต่างกันจริงๆเลยนะครับก็คือวัตถุดิบตั้งต้นเนาะเฟรนช์ฟรายที่ขายอยู่ทั่วโลก 100% เต็มเนี่ยทำจากมันฝรั่ง แล้วก็เฟรนช์ฟรายที่ขายอยู่ในประเทศไทย 100% เป็นการนำเข้ามาทั้งหมดนั่นแปลว่าไม่ได้เกิดการจ้างงานในไทย Zenfry เนี่ยเราเป็นเฟรนช์ฟรายที่ผลิตจากเมล็ดถั่วเขียว 100% ผมย้ำนะไม่ใช่ เอาแป้งถั่วเขียวมากวน
ค่ะ
อืมค่ะ
ขึ้นนะครับเราเอาเมล็ดถั่วเขียวเลาะเปลือก 100% แล้วก็ไม่ผสมแป้งนะครับ จนขึ้นเป็นรูปได้แล้วเราใช้ถึงหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ดังนั้นแปลว่ามันก็เป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของวัตถุดิบเราเป็นเฟรนช์ฟรายที่สามารถทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่จริงๆนะครับ
คุณอบคะแล้วตอนนี้มี product กี่รูปแบบคะแล้วก็มีหลายๆรสชาติหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วในร้านผมเนี่ยก็มีเฟรนช์ฟรายจากถั่วดำด้วยนะแล้วจริงๆเราก็ทำถั่วได้หลายๆถั่วเลยครับแต่ว่าวันนี้เราอยากจะโพสในเรื่องของถั่วเขียวเพราะว่าเราตั้งชื่อเขาเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไทยฟรายดังนั้นแปลว่าภาพจำของคนที่ทานเฟรนช์ฟรายเป็นสีเหลืองๆกรอบๆเนาะดังนั้นเราก็แค่ว่าเราก็ทำใกล้เคียงแต่ว่าเราบอกว่าจริงเราใช้วัตถุดิบจากคนไทยเกษตรกรไทยผลิตในไทยเจ้าแรกของประเทศไทยอะครับ
ค่ะคุณอ๊บขาการผลิตเจ้าเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวอันเนี้ยค่ะจำเป็นที่จะต้องมีโนว์ฮาวหรือว่าเทคโนโลยีพิเศษอะไรไหมคะสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับที่ผลิตเฟรนช์ฟรายจากมันฝรั่งได้ไหมคะ
ถั่วเขียวเนี่ยที่คนไม่ค่อยแปรรูปกันน่ะต้องบอกกันว่าเพราะมันไม่อร่อย ที่มันไม่อร่อยเพราะว่าเขามีไขมันต่ำ เหมือนกับคุณยุ้ยถ้าไปทานหมูสามชั้นกับหมูเนื้อแดงเนี่ยคุณยุ้ยต้องกินหมูสามชั้นแน่เลย
ถูกต้องค่ะ
ว่าไขมันมันทำให้อาหารอร่อยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถั่วเหลืองเนี่ยเขาจะมีไขมันค่อนข้างเยอะถั่วเขียวเป็นถั่วที่มีไขมันต่ำสุดครับเขาก็เลยถูกแปรรูปเป็นอาหารยากอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียแต่ข้อดีคือกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ทีนี้อยากทราบอะค่ะคุณโอ๊บว่าคุณโอ๊บเนี่ยโฟกัสกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะ
ค่ะ
คือคนกินนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 70-80 อะครับ
ไปเจออะไรที่เป็นความท้าทายมาเล่าสู่กันฟังบ้างคะ
ความยากก็คือการเปิดใจของผู้บริโภค ที่เขาไม่รู้จักในเรื่องของ branding ไม่รู้จักของเรื่องของ Product เราก็เลยว่าอันนี้คือความยากว่าทำยังไงให้เขาเปิดใจให้ได้เราก็เลยตอบโจทย์ว่าไม่เป็นไรก็คือง่ายๆเลย back to basic ใช้การตลาดกลับไป การตลาดที่ถูกทูฟอะครับผมก็ใช้ว่าให้น้องทอดแล้วก็ test เลยก็คือเป็นแบบ sampling กินแล้วก็พอลูกค้ากินก็ feedback ดีครับ มันเหมือนเป็นการตลาด back to basic อะแต่มันก็ใช้ได้จริงนะครับแล้วกลุ่มลูกค้าที่กินก็โอ้ยมันกรอบมันอร่อยนะเนี่ยแหละครับก็เลยเริ่มมาจากตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนว่าทุกอีเวนท์ที่อบไปเนี่ย โอเคเราให้กินก่อนเลยเราก็ค่อยเฉลยว่าคืออะไรเราก็บอกว่ามันดียังไง
แล้วในแง่ของกลยุทธ์ระยะยาวที่เราจะไปต่อเนี่ยวางแผนไว้ยังไงคะ
ครับอบมองออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือพอหลังจากที่เราออกอีเวนต์เนี่ยเราก็มา cross check ว่าสุดท้ายเนี่ยเราพร้อมหรือยังที่จะมี flagship store แรกที่เราจะปักหมุดเพราะว่าวันนี้เราอยากสร้างแบรนด์ครับเรากำลังบอกว่า เราเป็น SME ที่ทำมาเนี่ยแต่เราจะยกระดับเราจะทำ branding ด้วยคู่กันในประเทศไทยดังนั้นแต่ว่าปีนี้เองเนี่ยเราก็มีสาขาแรกที่เป็น flagship store อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกต อยู่ที่ชั้น G ภายใต้ Zenfry นะครับ แล้วก็ปีนี้เองก็จะมีแผนขยายอีก 2-3 สาขา โดยที่ยังไม่มีนโยบายขายแฟรนไชส์ครับ และอีกส่วนหนึ่งหลักๆที่เราโฟกัสก็คือในเรื่องของ Overseas ที่ว่าขยายตลาดไปต่างประเทศ ปีนี้เองเราก็มีแผนว่าเราจะขยายเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวนะครับ ขายในเอเชียมากขึ้น ปีที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสส่งไปยุโรป ไปสวิส ไปเยอรมันนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ยังได้continue ตู้ส่งต่อ ดังนั้นปีนี้เองเนี่ยผมก็จะหาตลาดไปในเอเชียที่คิดว่าน่าจะเป็น target เช่นตอนนี้กำลังประสานงานไปญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็จะไปในเรื่องของตัวของสิงคโปร์ด้วยครับ
ไม่ทราบว่าในแง่ของผลิตภัณฑ์เองอะค่ะมีแนวโน้มที่จะต่อยอดไปในทิศทางไหนแล้วตัวธุรกิจเองค่ะก็จะเติบโตไปยังไงคะ
และจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนว่าพอคิดถึงถั่วเขียวหลังจากนี้ต้องคิดถึง Zenfry เราจะพยายามมีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของถั่วเขียวออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ทาง RD ก็พัฒนาในกลุ่มของถั่วเขียวหมดเลยครับ นอกเหนือจากตัวของเฟรนช์ฟรายที่เราจะทำแบรนด์แข่งขันอยู่ตามห้างแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวกับถั่วเขียว เราก็จะจับในกลุ่มของ niche market ลงไปมากขึ้นกลุ่มของพวกดูแลสุขภาพ อย่างเช่นเต้าหู้ถั่วเขียว นมถั่วเขียว เราก็พยายาม dev ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ NPD ครับ แล้วก็ส่วนของ Direction Brand เหมือนที่โอ๊บบอกครับ เราก็มองการเติบโตทั้งสองขา ทั้ง Domestic เองแล้วก็ตัวของ Overseas เองครับ เราก็จะทำควบคู่กันไป แต่สุดท้ายแล้วนะครับผมบอกว่าเราอยากให้ เด็ก หรือว่าคนไทยทั่วประเทศได้รู้จัก ก่อน วันนี้โอ๊บยังบอกว่าโอ๊บเชื่อว่าคนไทยเองก็ยังรู้จักน้อยนะครับ ยังรู้จักเฟรนช์ฟรายถั่วเขียว Zenfry ว่าไม่ถึงแบบ 5% ได้ อย่างลูกค้าที่มาร้านก็ยังน้อยอยู่ก็แสดงว่าในไทยเองเราก็จะมีการโปรโมทอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขยายตลาดไปสู่ต่างจังหวัด เรื่อยๆครับ
คุณอ๊บขาขอถามเพิ่มเติมนิดนึงคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับการทานแบบมีเครื่องจิ้มเนาะหรือว่าแม้กระทั่งเราทานเฟรนช์ฟรายที่เป็นมันฝรั่งเนี่ยเรายังต้อง dip กับซอสมะเขือเทศใช่ไหมหรือซอสพริกหรือว่าแบบว่าซอสน้ำจิ้มหวานอย่างเงี้ยค่ะเฟรนช์ฟรายเองเนี่ยก็มีการพัฒนาสูตรเครื่องจิ้มพวกนี้ด้วยไหมคะ
Dip <chuckles> ค่ะซอส dip
คือสืบเนื่องจากที่โอ๊บเป็นโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรอยู่แล้วอยู่สวนผึ้งที่ราชบุรีนะครับ
ราชบุรีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังต้องเชิญพี่ยุ้ยกับคุณเบลมาที่ร้าน
ยินดี
ยินดี
ตัว dip ที่เราอยากจะเสนอให้กับลูกค้ากินคือ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
dip ซอสสับปะรด อันนี้เป็น signature ครับ
อืม
แล้วก็สับปะรดเองคือสับปะรดสวนผึ้ง แล้วก็
ค่ะ
วันนี้ที่ร้านก็จับคู่กับน้ำสับปะรดด้วยครับอันนี้ขอ
ค่ะ
tie-in นิดนึงฮะ
อืม
ค่ะ
เราก็มีเนื้อสับปะรดที่ top ได้ไม่อั้น ดังนั้นก็กินนะครับกับตัวเฟรนช์ฟรายแล้วก็อยากจะเสนออยากให้ลองทานคือ dip ซอสสับปะรดแล้วก็ ตัดด้วยน้ำสับปะรดที่เราใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรสับปะรดจากสวนผึ้งเลยเราก็เอามาแปรรูปแล้วก็เอามาขายเพิ่มมูลค่าให้กับสับปะรดให้กับเกษตรกรด้วยครับ
ถ้าเกิดคนที่ชมอยู่ตอนนี้สนใจอยากจะไปทดลองชิมนะคะเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวกับซอส dip นะคะหลายๆรสชาติเนี่ยอยากให้ไปที่ไหนคะ
เซ็นทรัลเวสเกตชั้น G นะครับก็ฝากติดตามนะครับในเพจ Zenfry Thailand นะครับ ZENFRY Thailand ก็เราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมที่ไปอีเวนต์ต่างๆภายใต้คอนเซปต์เป็น Zenfry on Tour ครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้จักกับแบรนด์ของ Zenfry เฟรนช์ฟรายของคนไทยมากขึ้นได้รู้รสชาติกับถั่วเขียวว่าคนไทยก็มีเฟรนช์ฟรายของคนไทยได้ครับ ก็จะไปตามสถานที่ต่างๆด้วยฝากติดตามด้วยครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอบค่ะเจ้าของเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวนะคะแบรนด์ Zenfry ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราสองคนในวันนี้ขอบคุณค่ะคุณอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเบลคุณยุ้ยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพบกับเราได้ใหม่ในรายการ SME The Master Talk ทาง Bangkok Bank SME วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ